สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตน ทุกท่าน เย็นนี้ก็พามาดูริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศเย็นๆ ช่วงกักตัวโควิด ไม่ใช่ช่วงกักตัว ช่วงกักตัวของคนกรุงเทพและปริมณฑล ของการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับพามาดูบรรยากาศเย็นๆ ฝนกำลังริน เมฆครึ้มมาแล้ว ก็น่าจะตกหนักอยู่นะ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือมาขับเล่นๆรับลมไป เพราะว่าคนกรุงเทพและปริมณฑลนี่เหงานะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ สั่งล็อกดาวน์ห้ามออกนอกพื้นที่ เขตกรุงเทพและปริมณฑล ก็จะมีเรือ มาขับ บรรยากาศเย็นๆฝนตก แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเย็นๆหน่อย เย็นๆริมแม่น้ำก็ คนก็จะเงียบๆเริ่มเงียบละเพราะว่าที่นี้ก็เป็น เขตปริมณฑล แต่ก็ยังมีคน มาชมบรรยากาศอยู่นะครับเย็นๆให้ดูบรรยากาศเย็นๆ คนออกกำลังกายก็มีบ้างเดินลักๆไปลักๆมา ออกกำลังกายก็คนนนท์จะไปไหนครับก็จะวิ่งออกกำลังกายก็อยู่แต่บ้านอย่างเดียวมันก็ ไม่ไหวก็ต้องออกมาเดินบ้าง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอากาศโปร่งๆโล่งๆถึงมันจะเสี่ยงกับโควิดอะไรก็ยังไงก็ต้องยอมแหละครับ เพราะอยู่แต่ในห้องเนี่ยมันก็จะอึดอัดอึดอัดหน่อย ตึงตึงเรือลำน้อยริมแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่ พักจากข่าวกกอก มาดูแม่น้ำ บางกอกบ้างครับพี่น้องครับ ว้าวอากาศเย็นๆฝนตก ชอบบรรยากาศนี้มันเย็นดีนะครับ โอ้เรือลำมันก็ไปละ น่าจะเข้าบ้านกันละ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเย็นๆ จะเงียบๆนะ โอเคนะครับให้ดูบรรยากาศ ตอนเย็นกัน